เที่ยวญี่ปุ่นด้วยงบหลักพัน ฟินเต็มอิ่ม 5 วัน Osaka Tokyo คามิโกจิ และสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆอีกมากมาย ทำยังไง ไปดู แอบกระซิบว่าท้ายคลิปมีโปรเด็ดด้วยนะ เลือกได้ตามใจ เพราะเรามีกันทั้งหมด 4 เส้นทาง option ที่ 1 แบบ round trip ไปกลับ เริ่มต้นการเดินทางจาก Osaka เส้นทาง Osaka ชิราคาวาโกะ Takayama คามิโกจิ option ที่ 2 แบบ round trip ไปกลับ เริ่มต้นการเดินทางจาก Tokyo เส้นทาง Tokyo เมาฟูจิ คาวากุชิโกะ Takayama คามิโกจิ option ที่ 3 แบบ one way เริ่มต้นการเดินทางจาก Osaka เส้นทาง Osaka Kanazawa ชิราคาวาโกะ Takayama คามิโกจิ คาวากุจิโกะ และ Tokyo option ที่ 4 แบบ one way เริ่มต้นการเดินทางจาก Tokyo เส้นทาง Tokyo คาวากุจิโกะ Takayama ชิราคาวาโกะ Kanazawa Osaka ทุกเส้นทางออกเดินทางด้วยรถบัสของ LimonBus สะดวกสบาย ไม่ต้องลากกระเป๋าให้เหนื่อย ที่นั่งกว้างขวาง แอร์เย็นสบาย แถมมีที่เสียบ USB และ Wi-Fi ให้ใช้ตลอดการเดินทาง และเราแจกฟรี บัตรขึ้นกระเช้าลอยฟ้าชินโฮทากะ 2 วันคุ้มๆ ในทุกเส้นทาง อย่าพลาดโปรดี ดีลเด็ด สั่งซื้อได้ที่ Japan All Pass